เมื่อวานนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองจังหวัดระยองค่ะ สั่งปล่อยตัวชั่วคราวนายอิทธิพลคุณปลื้มหลังจากที่มีการยื่นเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทประกันตัว ขอสู้คดีละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่ กรณีออกใบอนุญาตก่อสร้างคอนโดมิเนียม สมัยที่ตัวเขาดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยาค่ะ นายอิทธิพลคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะควบคุมตัวส่งให้พนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคสองทันทีนะคะหลังจากที่เดินทางกลับมาจากกัมพูชาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ พบกับผู้สื่อข่าวบอกเพียงสั้นๆนะคะสีหน้าก็ดูยิ้มแย้มเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะบอกว่าเดินทางมาพร้อมกับทนายเพื่อมอบตัวต่อสู้คดีก่อนที่จะถูกควบคุมตัวไปพบกับพนักงานอัยการเจ้าของคดีแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองนายอิทธิพลให้การปฏิเสธนะคะแล้วก็ประสงค์จะหาทนายเองศาลได้เลื่อนสอบคำให้การเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อให้จำเลยได้มีการจัดหาทนายโดยศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยนะคะระหว่างพิจารณาตีราคาหลักประกันเป็นเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ประกันตัวเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
ด้วยวงเงิน
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เขาแต่งตั้งให้ท่านเป็นทนายประจำนะครับ
ครับ ครับผมครับครับ
ข้อหาอะไรครับ
ข้อหาก็ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบหนึ่งห้าเจ็ด ครับครับ
ข้อหาเดียวใช่ไหมครับตั้ง
ข้อหาเดียวฮะข้อหาเดียว
สำหรับคดีนี้ครับนายอิทธิพลถูกปปชชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีออกใบอนุญาตและต่อใบอนุญาตการก่อสร้างอาคาร Waterfront Suite and Residence ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมสูง ห้าสิบสาม ชั้น เชิงเขาพระตำหนักเมืองพัทยาที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งพนักงานอัยการนัดหมายให้มาพบเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา เมื่อพบกับผู้สื่อข่าวเขาบอกเพียงสั้นๆด้วยสีหน้าที่อาจจะยิ้มแย้มนะครับเดินทางมาพร้อมกับทนายมามอบตัวต่อสู้คดีก่อนที่จะถูกควบคุมตัวไปพบกับพนักงานอัยการเจ้าของคดีแล้วก็ ถูก นำตัวไปส่งฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองตอนนั้นนายอิทธิพลให้การปฏิเสธนะครับแล้วก็ประสงค์จะจัดหาทนายเองศาลก็เลื่อนสอบคำให้การเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกา สามสิบนาทีครับเพื่อให้จำเลยได้จัดหาทนายโดยทางศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างพิจารณาโดยตีราคาหลักประกันเป็นเงินสด หนึ่งแแสนสองหมื่น บาทนะครับ
ค่ะคดีนี้นายอิทธิพลถูกปปชชี้มูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะฐานละเว้นหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะคะอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็อาคารที่เป็นอาคารที่หลายคนจดจำได้ก็คือ Waterfront Suite and Residence เป็นอาคารคอนโดสูง ห้าสิบสาม ชั้นเลยทีเดียวนะคะเชิงเขาตำหนักเมืองพัทยาก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็สิบกว่าปีมาแล้วนะคะซึ่งพนักงานอัยการนัดหมายให้มาพบเมื่อวันที่สี่กันยายนแต่ว่านายอิทธิพลไม่ได้มาค่ะปรากฏว่าเดินทางออกไปต่างประเทศก็คือไปกัมพูชาแล้วก็กลับเข้ามาเมื่อวานนี้แล้วก็
อ่า
พนักงานอัยการก็แนะนำให้ปปชเนี่ยค่ะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอหมายจับนายอิทธิพลใหม่เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายใหม่ที่คดีเนี่ยจะไม่นับอายุความหากผู้ถูกกล่าวหาหลบหนีคดีซึ่งศาลก็อนุมัติหมายจับให้ตามคำร้องและหลังจากนายอิทธิพลไปต่างประเทศประมาณเดือนหนึ่งก็เนี่ยค่ะเดินทางกลับมาเมื่อวานนี้ก็ ถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ถูกคุมตัวแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะประกันตัวออกไปเพื่อขอสู้คดีค่ะ
ครับ ครับต้องขออภัยนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ผมสับสนเองนะครับก็ดูบทผิดนะครับแล้วก็อ่านหน้าผิดก็เลย <laughs> สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมดูแล้วรู้สึกแปลกๆนะครับปรากฏว่าอ่านย้อนนะครับก็แก้ไขตามข้อมูลที่คุณสิริมารายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับ